เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมของ Ultimate Epic Battle Simulator เดี๋ยวเราจะมาจำลองการรบในเกมนี้กันต่อสักหน่อย คิดถึงภาค 2 ฮะ อยากไปเล่นภาค 2 มากเลย แต่ภาค 2 เนี่ยไม่มาสักที ก็เลยมาเล่นภาคแรกแก้ขัดไปก่อนละกันนะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นการจำลองสงครามล้างพันธุ์มนุษย์ต่อนะครับ ก็สงคราม The Lord of the Ring นั่นแหละฮะ อย่ารอช้า เรามาดูดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยจะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง Let's go สงครามในวันนี้ครับจะเป็นการต่อสู้ที่แดนเปี่ยวร้างที่เต็มไปด้วยสุสานและหลุมฝังศพโบราณมากมายเลยฮะจะแบ่งเป็น 3 สมรภูมิรบ สมรภูมิแรกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ด้านนอกสุสานก่อนต้อนรับการมาของพันธมิตรมนุษย์ สมรภูมิ 2 ครับใจกลางสุสานเลยเต็มไปด้วยหลุมฝังศพมากมายผีดิบรอเราอยู่ครับภารกิจ 3 ครับสุดท้ายเลยก็จะเป็นการเผด็จศึกไปต่อสู้กับเจ้าแห่งความมืดฮะก็นี่คือทั้งหมดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับว่าสงครามครั้งนี้จะจบยังไงไปเอาละศึกแรกมนุษย์กับเอลมีทั้งหมด 7,599 ออกและอุลุกไฮมีทั้งหมด 9,676 ตนฮะอย่ารอช้าระเบิดสงครามเลยกด K let's go ดูซิว่าใครจะได้รับชัยชนะไปในศึกครั้งนี้ เอลเนี่ยอยู่ด้านขวามือบนครับส่วนมนุษย์เนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือของเรานี่เอง ทั้งสองฝ่ายปะทะกันเข้าแล้วครับเอลนี่ปาดเปรียวผิวกว่าก็เลยปะทะแบบฉับไว บุกเข้าไป สงครามนี้มนุษยชาติจะต้องไม่แพ้ บอกได้เลยว่าตอนนี้ ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วฮะ นี่เลย เอลปะทะกับอุลุกไฮเกาะหนาเตอะเลยครับ โอ้ความสามารถกับ damage พลังชีวิตเนี่ยเท่าๆกันนะ แต่เอลน่าจะไวกว่า แล้วก็ดาบก็ดูดุดันไม่แพ้พวกอูลุกไฮเลยครับ ฟาดมันเข้าไปเรามาดูด้านของพวกทหารจากกอนดอร์บ้างดีกว่าเรามนุษย์ของเราฮะ ทายาทแห่งนูเมนอร์ นี่เลย <laughs> มนุษย์ก็จะอ่อนแอหน่อยนะมีการล้มตายเกิดขึ้นแล้วครับ มันช่าง ดุดันบราข้างอะไรเช่นนี้ ฆ่ามัน มนุษย์ก็รับศึกจากพวกออกไปเพลินๆก่อนครับ ภาพรวมตอนนี้เป็นไงบ้าง แนวของพวกออกนี่ด้านซ้ายมีน้อยมากๆครับ ด้านขวาส่วนใหญ่จะมีเยอะกว่านะ แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ดูเหมือนว่า พันธมิตรมนุษย์เนี่ยจะเป็นฝ่ายกำชัยแล้วว่ะ เป็นงั้นไป เนื่องด้วยความสามารถของเอลไงก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ เอลเกาะทองมาเลย เอาให้ตายไปข้างหนึ่ง สู้เพื่ออนาคตของมวลมนุษยชาติด้านขวามือ เอลชนะแล้วครับกำลังหลุดเข้ามาหาพวกอูลุกไฮ สถานการณ์ฝ่ายของมนุษย์เป็นไงบ้าง มนุษย์เองก็เหมือนกันครับ และศึกนี้ก็จบลงครับมนุษย์กับเอลฟ์เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในศึกแรกมีออกบางตนเนี่ยหนีไงกลัวความตาย อยู่บนต้นไม้เลยนะครับไม่กล้าลงมา นี่เจอลุมกระทืบแน่นอน <laughs> เอาละครับไปศึกต่อไปดีกว่า สมรภูมิที่2ครับเริ่มต้นขึ้นได้ ใจกลางแห่งสุสานครั้งนี้มันจะเป็นจุดจบของพวกผีดิบ อย่าได้กลับฟื้นคืนมาอีกเลยถ้าผีดิบชนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสุสานฝังร่างของพันธมิตรมนุษย์ฮะเอลวิ่งไปขวาแล้วมนุษย์เข้าซ้ายเอาว่ะศึกนี้บอกตามตรงว่าเอาจริงพันธมิตรมนุษย์เนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับดังนั้นคนแค้จากเอเรบอร์เนี่ยก็เลยอาสามาช่วยแต่จะมาช้าหรือเร็วเนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปครับ ด้านซ้ายมือมนุษย์ปะทะช้ามากๆกลายเป็นพวกเอลเข้าชาร์จก่อนไวอีกเช่นเคยฮะ หวดกับอูลูกไฮไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้านตรงกลางล่ะตรงกลางเราบุตรแห่งนูเมนอร์ฮะ เอา เอลแตกหนึ่งแล้วคุณผู้ชม เจอโครงกระดูกฟาดเข้าให้ มันไม่จบง่ายแน่นอนดูจากสเกลสงครามครั้งนี้แล้ว โอ้โห เหล่ามนุษย์เข้าฟาดฟัน ฆ่าผู้โครงกระดูกให้หมด เดี๋ยวเราไปดูแนวผีดิบบ้างดีกว่า แนวของผีดิบ อยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับ บนเนินแห่งความตาย ตรงนี้ไม่ใช่ต้องตรงนี้ต่างหาก ถ้าผีดิบมันสามารถฆ่าพวกอัศวินแห่งกอนดอได้เนี่ย เราก็จะกลายเป็นผีดิบบ้าง โอ้ อย่ามองหน้ามองตากันดิฟันดาบเข้าไปแบบนั้นแหละ ฆ่ามันให้เกลี้ยง ผมว่าลบกันยันคร่ำแน่เลยวะ <laughs> ดูภาพรวมดีกว่าครับภาพรวมตอนนี้ โอ้โห ต้องใช้คำว่า หลั่งไหลและดูไม่รู้เรื่องเลยนะฮะใครเป็นใครวะเนี่ย <laughs> เอาให้ตายไปข้างหนึ่ง สู้แบบห้าวหาญสมเป็นบุตรแห่งกอนดอหน่อย บุตรแห่งกอนดอเราสืบเชื้อสายมาจาก บรรพบุรุษนูเมนอร์ รู้สึกว่าป่านนี้คนแคะน่าจะมาแล้วเหรอมั้งครับ มองกลับไปดูด้านทางทิศตะวันตกก่อน และใช่ฮะคนแคะจากเอเดบอเดินทัพมาแล้วนี่ โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการมาของพวกคนแค้นเนี่ยจะสามารถ ช่วยให้สงครามจบเร็วหรือเปล่านะครับ หลั่งไหลมากันอื้อเลยเดี๋ยวดิดูดิโอ้โห เป็นเส้นมองไกลๆนึกว่าฝูงมด แต่ไม่ใช่ครับนี่คือกลุ่มคนแคระผู้ห้าวหาญจากเอเดบรอ เอามาคนแคระ เกาะหนาเตอขนาดนี้อย่าแพ้นะเว้ย ถ้าคนแคระชนะได้เนี่ยก็น่าจะไปสมทบกับพวกมนุษย์ไม่ยากครับ แต่เหมือนแนวตรงนี้ของมนุษย์ ตายเยอะเลยคุณผู้ชม โอ้ ฝั่งล่างอัศวินแห่งกอนดอร์ผมมาเยอะแล้วเนี่ย แย่แล้วฮะ สงครามไม่มีแนวโน้มว่าจะจบลงง่ายๆเลย ซากศพ อื้อเลยคุณผู้ชม เอาละเราดูสงครามกันต่อดีกว่า แนวรบตอนนี้ขีดเส้นชัดเจนแล้ว ข้ามันบุตรแห่งกอนดอร์ จะว่าไปด้านตรงกลางของพวกโครงกระดูกนี่ก็เริ่มล่อยหลอลงแล้วนะครับ เห็นปะ ตรงกลางอ่ะแหว่งแล้วครับทีนี้ก็ไปดันซ้ายหรือขวาแทนคนแค่กำลังชาร์จอย่างต่อเนื่องด้านขวามือเป็นไงบ้าง ด้านขวามือเอลก็เหมือนว่าจะชนะอุลุไคมาแล้วนะฮะ กำลังเข้าขยี้พวกโครงกระดูกด้วยคุณผู้ชม นี่เลย เดินทับบทไปเรื่อยๆ พวกผีดิบบางส่วนเนี่ยถูกคนแค่สกัดไว้แล้ว รอพันธมิตรมนุษย์กับเอลไปเสริมครับจากข้างหลัง และชนะหมดฮะ เอาแล้วนะในการศึกครั้งนี้ผมขอนำทัพเองบ้างดีกว่าผมจะรับบทบาทเป็นมนุษย์ครับคนนี้แหละ วิ่ง เราต้องไปสมทบกับพวกคนแคะและขยี้พวกผีดิบให้สิ้นซาก ในคนแคะก็ดันมาผีดิบใกล้แตกหมดแล้วครับเนี่ย ผีดิบทางซ้ายตรงหน้า เอาแล้วสหายหาย ฆ่าพวกมันให้หมด ไม่ไง ว้าว คนแค้มาแล้วยินดีต้อนรับ พันธมิตรหน้าใหม่ รวมสู้ศึกครั้งนี้ครับ ฆ่ามัน มาเลยฮะกลุ่มคนแค้ของผม และในศึกนี้ มนุษย์ และพันธมิตรของมนุษย์ก็เป็นฝ่ายได้รับซึ่งชัยชนะครับผมแม้ต้องสูญเสียแต่เราก็สามารถชนะมาได้ฮะพันธมิตรตอนนี้เหลือคนทั้งหมด 5,979 คนครับสังหารไป 21,158 โอ้ 20,000 เลย <laughs> ศึกตัดสินครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเริ่มเลย คนแค่อยู่แนวหน้าฆ่าพวกออกให้หมดอันนี้ไม่ใช่ออกธรรมดาแล้วนะนี่คือออกจากกุนดาบาดเลยมันจะเก่งกว่าออกปกติอะ ความสามารถมันนี่เกิดมาเพื่อสังหารคนแค่โดยเฉพาะเลยครับเป็นคู่อริกันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นัก เอลแห่งซิลวาเราครับด้านบน ขึ้นเนินไปแล้วไปปราบพวกมันงั้นเหรอ ดีมากไหนขอดูสงครามจากมุมนี้หน่อยโอ้โห นี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ย ผู้ศัตรูลงมาจากเนินอื้อเลย เราเอล บุกทะลวงเข้าไป ฆ่ามันให้หมด การต่อสู้ระยะประชิดแบบนี้ไม่ใช่ปัญหาของเอลหรอกครับ เอลเราเก่งอยู่แล้ว แต่ด้านล่างนี่สิ คนแคะขวานเขาจะจามเข้าเกาะของกุนดาบาดป่ะวะ มนุษย์เป็นไงบ้างบุตรแห่งกอนดอ บุตรแห่งกอนดอเราปะทะเราเหมือนกันนะครับ บอกตามตรงเลยนะเมื่อคนของเราเนี่ยลดน้อยลงจากศึกก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ศึกนี้ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับว่าเราจะสามารถชนะไหม แต่ก็ต้องเอาใจช่วยต่อไปนะฮะ เฮ้ย นั่นมันออกยักษ์นี่ว่า เป็นร่างแยกของเจ้าแห่งความมืดครับปรากฏตัวแล้ว น่าจะไม่ใช่บอสจริงหรอมั้งบอสจริงเนี่ยมันคงจะรออยู่บนเนินแห่งความตายนู้น เอาแล้วไง โอ้โห มันตวัดอาวุธแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยกระเด็นเป็นกองเลย แล้วมันก็สิ้นลมลงฮะ เสียชีวิตแล้ว ไวมาก มันเป็นร่างรองไงไม่ใช่ร่างจริง ฆ่าพวกมัน เหล่าพันธมิตร เรารอดชีวิตจากศึกก่อนๆมาศึกนี้อย่าตายกันเยอะนะเว้ย เดี๋ยวไม่มีใครได้กลับบ้าน ไปกล่าวขานเรื่องราวของสมรภูมิครั้งนี้ เห็นเกาะเอลแล้วมันเดืองรองจริงๆเลย อลามมากมีคนตกมาจากเนินเดี๋ยวเมื่อกี้ นั่นไงเอาแล้วเอา เนินนี่มันยังไงวะเนี่ย ตกมาจะลุมฆ่าเลยเปล่า พอเรามาดูไม่ตกนะฮะตกแล้วโอ้โหเรียบร้อยตกมาก็เจอฟาดด้วยเอว ด้านซ้ายบนตรงนู้นเป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ตาเดียวครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะแต่ด้านนี้ดูจะแออัดมากๆ เราบุเทนกอนดอ ฆ่าโชว์สักตนหนึ่งสิ เอาแล้วไงเอาแล้วไง คือถ้ามันเข้าข้างพันธมิตรมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากเลยแต่ดันไม่เข้าร่วมกับพวกกลุ่มปีศาจ มันก็เลยต้องตายทั้งเผ่าพันธุ์ของมันแบบนี้แหละ ท่าตีมันโหดร้ายมากภาพรวมสงครามครับตอนนี้ฝ่ายกองทัพพันธมิตรเนี่ยพยายามดันขึ้นไปแบบต่อเนื่องฮะไม่ขาดตอนทั้งแนวกลางและแนวขวาบนขวาบนจะเป็นพวกเอลสู้ร่วมกับคนแคระเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็ขอให้ฟันฝ่าขึ้นไม่ได้แล้วกันเอาละ จบปัญหาพวกออกกุนดาบาไปแล้วส่วนใหญ่ หลักๆก็จะเป็นโครงกระดูกกับพวกยักษ์ตาเดียวฮะ เอาให้ตายไปข้าง เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยวะ เบ่งกล้ามโชว์แล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นเป็นพวกเอลบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ข้าขอยืมชีวิตเจ้าไปฟาดฟันในสมรภูมินี้หน่อยนะ เอามัน เยอะจริงๆครับแนวล่างเราดูจากมุมนี้สวยงามมาก ขออยู่ร่วมกับพี่น้องเอลหน่อยละกัน โอ้โห เอลนี่ก็เก่งใช้เล่นนะเนี่ย damage ไม่เป็นสองรองใครจริงๆ โอเคกุนดาบาดจะหมดแล้วผสมลงกำจัดพวกใจแอนหน่อยแล้วก็ ลวงตรงเท้าเราเลย มันช่างสูงใหญ่เหลือเกิน ลวงไปหนึ่งฮะไอ้นี่อีก ต้องแบบนั้น บุกเข้าไปให้ได้ ทะลวงต่อเนื่องและยักษ์กลุ่มสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับพันธมิตร โอ้ยังมีคนแค้เหลืออยู่ด้วยเหรอเนี่ยนึกว่าหมดแล้วแต่เหลือน้อยมาก กองทัพพันธมิตรครับกำลังวิ่งขึ้นเนินมรณะไปสู้กับเจ้าแห่งความมืด ปรากฏตัวต่อหน้าเราแล้ว ชาร์จ อ๋อกระเด็นเลย โอ้โห มันตบแบบ ทั้งตบทั้งงัด โคตรดุดัน นี่สิสมเป็นเจ้าแห่งความมืดของจริง โอ้โห โคตรเดือดนะ ตกเนินเลยเหรอเนี่ย เก่งจัง กองทัพพันธมิตรผมจะมาตายหมดเพราะไอ้หมอนี่เปล่าวะ พี่จะไม่รู้จักความตายหน่อยเหรอ หลังเลือดบ้างก็ได้ กองทัพพันธมิตรเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ย และแล้ว มันก็ตายฮะ เป็นสงครามที่ ดุจัดๆเลยอะ พันธมิตรกลุ่มสุดท้ายสามารถโค่นมันลงได้ นี่คือภาพรวมของสงครามครับ <laughs> เอาละฮะ ได้รับชัยชนะกลับบ้านในที่สุดครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสงครามของเราในวันนี้เนี่ยเล่นกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันเนะเดี๋ยวไว้เข้ามาต่อกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสอยากกลับมาเล่นนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปเลยครับผม